Kill Bill ตำนานล้างแค้นสุดเดือดของ quentintarantino หากพูดถึงภาพยนตร์แนวแอคชั่นนะคะ ที่มันทั้งดิบทั้งเถื่อนและเต็มไปด้วยสไตล์เนี่ย ฉันเชื่อเลยว่าในหัวทุกคนต้องมีหนังเรื่องนี้แน่นอน นั่นก็คือ Kill Bill ในปี 2003 และ 2004 นั่นเอง ผลงาน 2 ภาคนะคะ จากผู้กำกับ quentintarantino เนาะที่ถือเป็นตำนานที่มันยังถูกพูดถึงเสมอ ด้วยการผสมผสานความเป็นหนังแอคชั่นจากยุคเก่า หนังซามูไรและการ์ตูนญี่ปุ่น จนเกิดเป็นโลกภาพยนตร์ที่มันทั้งโหดและสวยงามไปพร้อมๆกัน เรื่องราวนะคะเล่าถึงเจ้าสาวเนาะหรือว่า The Bride นั่นเอง รับบทโดยอูมาเทอร์แมนนะคะ หญิงสาวที่ถูกอดีตคนรักและแก๊ง killer เนี่ยทำลายงานแต่งและครอบครัวจนพังพินาศและนางเนี่ยก็ถูกคนรักของนางนะคะ ปิ้วปิ้วจนนางนอนโคม่าไปหลายปีเลย และหลังจากนางฟื้นจากอาการโคม่านะคะ นางจึงเดินทางเพื่อล้างแค้นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ทีละคนทีละคน คือฉันพูดเลยว่าสิ่งที่ทำให้ Kill Bill มันแตกต่าง คือการกำกับภาพและการเล่าเรื่องที่มันชัดเจนมากๆในสไตล์ของทารันติโนเข้าใจปะฉากต่อสู้มันถูกออกแบบมาแบบพิถีพิถันมากๆ ตั้งแต่การแบบต่อสู้แบบดาบซามูไร ไปจนถึงการปะทะกับกองทัพนักเลงที่มันทั้งโหดแล้วก็แบบแฟนตาซีมากๆ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวหนังก็ไม่ได้มีเพียงแค่ความรุนแรงนะ แต่มันยังซ่อนความดราม่า มันสะท้อนถึงความเจ็บปวดและความสูญเสียของตัวละครหลักได้ดีมากๆ อูมาเทอร์แมนนะคะ ถ่ายทอดบทบาทของ The Bride ได้อย่างทรงพลังสุดๆ เข้าใจปะฉันชอบมากๆ ทั้งในมิติของความโกรธแค้น ความอ่อนแอ และความเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ให้กับชะตากรรมของตัวเอง นอกจากนี้นะคะยังมีตัวละครประกอบเนาะที่แบบโดดเด่นมากๆนะคะ ก็อย่างเช่นแบบโอเรนอิชิอิอย่างเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบโคตรจะ iconic ก็คือยายโกโกะยูบารินั่นเอง ถ้าในภาษากระเทยอ่ะภาษากระเทยจะเรียกอีตัวนี้ว่าอีโซเข้าใจปะอีโซคือที่สุดคือตำนาน เมื่อเอาทุกอย่างมายำรวมกันแล้วนะคะ Kill Bill อ่ะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังบู๊ที่โชว์ฉากน้ำแดงท่วมจอเข้าใจปะแต่มันยังเป็นการทดลองทางภาพยนตร์ที่มันหลอมรวมอิทธิพลทางวัฒนธรรมหลายแขนงเข้าไว้ด้วยกันได้แบบได้อย่างลงตัวมากๆ Kill Bill นะคะถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของทารันติโนได้ชัดเจนสุดๆ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังรุ่นหลังมาจนถึงปัจจุบันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ใครมีความทรงจำดีๆกับหนังเรื่อง Kill Bill กันบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ